โย่ <laughs> ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยจะถึง 500,000 sub แล้วกด sub ด้วยล่ะ แล้วเราไปดูคลิปกันเลย
แฟนคลับ Official
เฮ้ยคุณบอย คุณบอยผมเห็นผมไหมเห็นผมไหมผมอยู่นี่ผมอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหม
กูยิงมองอยู่เนี่ยเออขอเข้าไปได้
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นผมไหมเห็น
เปิ ดประตูเปิดหน้าต่าง
อ๋อ เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปบอกเพื่อนก่อนโอเคนะ
เออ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 
เฮ้ยคุณสกายคุณสกาย
อะ
คุณบอยสตาร์เขาอยากเข้าอ่ะอยากเข้ามาเขาอยู่เนี่ยนั่นน่ะ
อะอะไรตักตากนะ
กระตากไม่ใช่สตาร์คคุณบอยคุณบอยนั่นน่ะไอรอนแมน
อะ เฮ้ย เดี๋ยวไอรอนแมน
ใช่เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันของข้านี่
โอ้โอ้เดี๋ยว กำลังซ่อมให้อยู่ไงก็คือแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ขอบใจมากที่ช่วยซ่อม
โอเคเข้ามาเลยเข้ามาเร็ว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 
เฮ้ย
เออ
ทำไมไม่มาทางประตูดีๆเนาะ
นั่นสินะ
เออ
คุณบอยคุณบอยผมอยากได้ชุดใหม่อ่ะผมอยากได้ชุดใหม่อ่ะชุดที่ผมทำเองมันไม่ค่อยเฟี้ยวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วผมก็ทำอุปกรณ์เองกับเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยผมอยากได้ชุดใหม่เมื่อไหร่ผมจะได้ไปฝึกงานที่สตาร์กอ่ะ
โอ้ยการที่จะไป
ผมอยากฝึกแล้วผมอยากไปเป็น adventure ผมอยากไปอยู่กับพวกนั้นนะ
เอ การที่เป็นอเวนเจอร์นายต้องมีความรับผิดชอบสูงนะเข้าใจไหม
ผมมีความรับผิดชอบผมส่งงานครบทุกงานเลย
นายต้อง ไม่ใช่อย่างนั้นสิกับพวกคนละเมืองอ่ะ
อ๋อผมเพิ่งช่วยเพื่อนทำการบ้านเสร็จไปเองเมื่อกี้
นายเข้าใจไหม หมายก็
เพื่อนผมก็พลเมืองนะ
อ่ะ
เกียจจะพูดแล้ว
อ่ะ
ก่อน ก่อนเถียงกันแป๊บนึงขอถ่ายรูปด้วยหน่อยโอ้โห
<laughs>
อ่ะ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 
มีฮีโร่อยู่ในห้องทั้งสองคนนะ
อ๋อ ฉันมาทำอะไรที่นี่อ๋อ
เอ้ย คนไปไกลเลยนะไอชุดแดงอ่ะเออเอออยู่ด้านหลังนั่นแหละเออไป
โอ้โห ใช่สิ
ดีเลย
เรามันไม่สำคัญเรามันยังไม่เก่งนี่มาโถเอ้ยแล้วเมื่อไหร่ผมจะไปฝึกงานที่สตาร์กอะคุณบอยผมอยากไปฝึกงานแล้วคุณบอยผมอยากเป็นเพื่อนผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณบูธแบนเนอร์อะ
ต้อง ทำผลงานดีๆให้ได้ก่อนเดี๋ยว นายต้องทำถึงผลงานดีๆก่อนนะแล้วก็ความรับผิดชอบนายต้องมีด้วย
ผมเพิ่งเนี่ยส่งงานไปให้เพื่อนเองอะโอ้โหเนี่ยมันผมใส่ชุดนี้มันไม่เท่อะเห็นไหมเนี่ยชุดผมทำเองอะนะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันมีเซอร์ไพรส์นะนายก็ทำไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรจะบอก
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
ว่า
อะ
อะฮะ อะฮะ
เขาเพื่อนผมพูดภาษาอะไรอะคุณบอย
ก็เพื่อนเองไม่ใช่เหรอ <laughs> จะรู้ไหมเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเขาชอบแปลกๆอะเขาชอบพูดภาษารัสเซีย
เอาดีๆดิมีอะไร
บองชูนั่นมันฝรั่งเศสคือ
คือ คือ แม่เราผมมัน
มัน
ส่งข้อ
ข้อ
ไหนไปดูสิ
เดี๋ยวกูก็เต็มข้อให้หรอก <laughs> อะไรอะคุณบอย
โดนจับเหรอโดนโจรปล้นโดน อะไรนะอ่านไม่ออก
ตรงไหน
อ่านไม่ออก
อ่า เขียนภาษาอะไรมาไม่
ภาษารัสเซียภาษารัสเซีย
อันไม่เป็นไรในว่าพิมพ์ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวดูในคอมก่อนก็ได้
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครนะ แฟนเหรอ
ครับ
โอ้ไหนเกิดอะไรขึ้นอะทำไมอะแฟนทำการบ้านไม่เสร็จเหรอ
ไหน
มันบอกว่า มันโดนทำร้ายอยู่ใต้สะพาน
ใครทำร้าย
เอาไหน
ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
โอเค
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
เอ้ยคุณบอยผมไปด้ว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 ยผมอยากไปด้วยผมอยากไป
ไม่ดี
ไปด้วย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 ไป
ด้วยผมอยากไปด้วยใช่ใช่ผมอยากไปด้วย
เออยังไงก็ไปกันให้หมดเลยนี่แหละไป
แล้วจะไปยังไงอะจะบินไปเหรอ
เดินลงได้แหละดิน
นายก็เดินไปดิ
โอ้โธ
เอางี้แล้วกัน
ฮะ
ถือว่าทดสอบนาย
ทดสอบเหรอ
จะดูว่าศักยภาพนายดีแค่ไหน
ได้เลยได้เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วง
โอเคงั้นเจอกัน
ครับ แล้วเอ้ยอย่าลงไปให้ดูฮะ
ไหน
ดูนะ จะลงยังไงวะเนี่ยมันก็สูงอ่ะเฮ้ยไง
นี่ไงเออโคตรเท่
เป็นไง ดูเฮ้ยเดี๋ยวดูอย่าเช็คก่อนที่ซ่อมได้ยัง ไง
งาเท่
ได้แล้ว เอา ไง <laughs> ปะโท
เดี๋ยวเพิ่งไปช่วยก่อน
ฮะ อะไร อ๋อช่วย แฟนนายใช่ไหมเดี๋ยว
เดี๋ยว ดูก่อน
ตรงนี้เหรอเฮ้ยแอบฟังเฮ้ยเจอแล้วแอบฟังก่อน อะไรอะ
โอ้โห โอ้แม่สาวน้อย ทำไมมานั่งอยู่ใต้สะพานคนเดียวเลยเจ๊เบบี
เราโอ้ไม่อ่ะนั่งไม่ได้เหรอ
ส่งของมีค่ามาให้หมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
พี่จะปล่อย ส่งมาฉันรู้ว่ามี
ไม่มี
ไม่เชื่อโม
เฮ้ยไอกระจอก
เฮ้ย
ไอสตุน
แกใครวะ
ไอกระจอกไอสตุน ข้าคือสไปเดอร์แมน
ใครมาแต่ง
ฮัจบ
ใครมาแต่งคอเพลโอ้
หยุดนะอย่าขยับเด็ดขาด ยิงเบาซะด้วยอยู่เฉยๆนะ
โอ้
หยุดอยู่เฉยๆไอ้เขียว
หยุดเลยหยุดเลย
อยู่เฉยๆหยุดนี่แน่ <laughs> ปะโท
โอ้
นายก็เป็นแค่โจรกระจอกสินะ
ไม่น่าใช่แล้วมั้ง้
ไอ ปล่อยฉัน
อ๋อมานี่เร็วเร็วเร็ว
อ้า
ปะโท ตำรวจอะตำรวจมายัง
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
เฮ้ย หลุดนี่แน่ <laughs> นายก็เป็นแค่ไอ้กระจอกกันแหละจำไว้ข้าคือสไปเดอร์แมนโอ้ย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 อุ้ยทำเหรอทำกูเหรอ
เฮ้ย ไอ้จาดเปรต
ไอ้ตัวประกันตัวประกันตัวประกัน
นี่แน่
ทำไม
จับแล้ว
ไอ้จาดเปรต
คุณตำรวจจัดการต่อด้วยนะ
กูมาเจ มาแน่นอนไอ้ไรทำไมไรกัน ทำไมไร น่ามาตอบเลยตอบ
อ๋อตำรวจ
มึง
ตอบสิตอบเข้าไปสิ
ไปผม
พักมันมีปืนชักปืนขึ้นมานี่ตายเลยนะ
ห้าม ไม่ตอบนี่นะติดคุกหัวโต
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ฮะจับ
ครับลุง ยืนเปรตเลยรับเล่นกูบอกรับเดินไหม
เดินไม่ได้
อ๋อ
ฮัท
ติดใจโอ้
เพื่อความปลอดภัย
ให้ไป โอเคขอบคุณมากเลยคุณอ้าวโดนอะไรอันนั้น
ก็ ตัวไล่ด้วยเรียกกูตัวไล่ด้วยผมสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากเลยสไปเดอร์
ครับ อุ้ย <laughs> ผมกระโดด ผมแก้
เดี๋ยวเดี๋ยวโจรมันไปแล้ว
ต้องรอ 2 ชั่วโมงถึงจะหายโจรมันไปแล้วนี่โจรมันไปแล้ว
มันเดินไม่ได้นี่
<laughs> มันต้องรอ2 ชั่วโมงกว่าจะแก้ใยได้อะ กว่าจะละลายอะ
โอเค
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วไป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 มันไม่ถึง 2 ชั่วโมงหรอกไปสิ
วิ่ง
ไปสิ
ดีใจมากเลยน้องแมงมุม
มัน น้องแมงมุมกูสไปเดอร์แมนไปจับเลยเองนะไปแล้ว
thank you มันกูไปแล้ว
โอ้ย โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาจะอึบไง
วับ
กอดอกแอคไปก่อน
ตัวอะไรอะ
อืม ขอสักที
อุ้ยตัวอะไรซะด้วยอุ้ย เฮ้ยนายเอาของเราไปอีกแล้วเหรอเนี่ยเอามาเอาคืนมา
อันสำรองมาสำรองไง
อ๋อเหรอ อ๋อเฮ้ยอุ้ยขอโทษอุ้ยขอโทษครับ
เออ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอรอนแมนเฮ้ยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเอามึง
ให้ไหมถ่ายรูปอ่ะดีมใส่ให้หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ย
อ่าถ่ายถ่ายถ่าย
ผมอยากไปฝึกงานแล้วผมอยากถ่ายรูปแบบนี้บ้าง
เฮ้ย ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ่ะ
อ่าฉันจะลองคุยกับคุณสตาร์ให้แล้วกันนะแต่ว่าดีมนายรู้อะไรไหม
ฮะ
ต่อจากนี้นายคืออเวนเจอร์สเดี๋ยว
ว้า
ฉันจะยกให้
ว ว้าว
ถ่ายรูป
โย่ ว้าวเอาโทรศัพท์อยู่ดิ
เอาพี่ด้วย
เอ้า
อ้าวด้วยดึงดึงขึ้นมา
แล้วคุณบอยไปไหน อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้ย
โอ้เจ็บ
เอา
โอ้ย
แล้วคุณบอยไปไหนแล้ววะ
โอ้
โทรศัพท์
คุณบอยอะ
โทรศัพท์
ไปนู่นแล้วน่ะ
bye bye คุณบอยไว้เจอกันครับเฮ้ยอย่า
โทรศัพท์โทรศัพท์
อ้าวนี่ถ่ายให้แล้ว
เออ
เฮ้ย
ไม่เห็นมีรูปเลย
คุณสกายผมจะได้ไปฝึกงานกันแล้วจะได้ไปฝึกงานที่สตาร์คแล้วผมจะได้ไปอเวนเจอร์แล้ว
เย่เดี๋ยวไปเป็นด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
แล้วคุณสกายจะเป็นอะไร
อ่า
เดี๋ยวเราอันนี้ตัวอะไรอะสรุป
สไปเดอร์แมน
อ๋อ
สไปเดอร์บอย
ไม่ใช่นั่นเป็นคุณบอยนี่เราสไปเดอร์แมนนะรู้แค่นั้นก็พอโอเคไหม
ฮะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจก็ได้
เข้าใจไหมสรุปเข้าใจไหม
<laughs> น่ากลัว
ใจเย็นๆสิ
อ๋อโทษทีเอ้ยอะไรเอาคุณตำรวจเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวตำรวจนะ
จับผู้ร้ายได้ไหม
จับได้แล้วครับ มันไปนั่งกินทอมอยู่
อ๋อครับกินอะกินเลยนะ
กินทอม
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราจะต้องทำความดีสิอย่าเราไม่ได้ไปทำงานกับคุณสตาร์ค แล้วเธอเป็นใครเนี่ย เดี๋ยว
แฟนนี่
อ๋อแฟนโอเคเข้าใจละ
โอ้
อ้าว
อุ้ย
แล้วจะไปยังไง
เค รื่อง
นี่ได้ไม่ดีเลยนะถ้าหมดป้มจับตัวปันนีเรา
เครื่อง ไม่เครื่องมันล้วนน่ะมันเสียอีกแล้วอ่ะคุณสกายอุ้ยอุ้ยเอ้าเครื่องล้วน
เอา
ไม่รู้แล้วนี่ยึดไป
ผมลบก่อนวะโดนเรา
เอาเป็นว่าจำผมไว้นะผมสไปเดอร์แมนนะผมจะเป็นฮีโร่ของที่นี่นะโอเคไหมครับเข้าใจไหม
โอเค
โอเคนะ
รับทราบเลยครับ
ต้องจำผมนะไม่ใช่ไอ้แมงมุมนะต้องเรียกผมสไปเดอร์แมนนะโอเคไหม
อ๋อ สไปเดอร์
เห็นใน YouTube ไหมนั่นแหละผมเอง
อ๋อ
ใช่ผมเองเข้าใจไหม
ไอ้ที่ ยิงไอ้ไทยเอ๊ะ
เอ้ยไม่ใช่นั่นมัน <laughs> ไปหมดแล้วงั้นผมไปก่อนนะ ผม
ครับผม
ไปดูแลบ้านเมืองเลยไป
ครับผม ใช่ผมจะไปดูแลบ้านเมืองแล้วเจอกันทุกคนไป
โหนใจโชว์ไปเอออุตส่าห์ฝึกมาเป็นชั่วโมง
ปู้ มันเสียแล้วอ่ะ
เอาเสียหรือหมด
เนี่ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โห ไม่ได้ละมันเสีย เฮ้ยเอาแฟนคุณสกายไปก่อนได้ไหมอย่าเขาเห็นหน้าจริงๆของผมอ่ะ
อ่าเข้ามาเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านเร็ว
เฮ้ยเธออย่าไปบอกใครนะเว้ยเข้าใจเปล่า
มา
อืม
ห้ามบอกใครนะถ้าบอกใครนะโดนเอา
เอาเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็ไม่
แจ้งตำรวจเด้อ
เอา <laughs> เดี๋ยวเรากูเพื่อนมึงนะ เดี๋ยว
เออ
อะไรไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขึ้นมานะ
เราอยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ใช่เพื่อความมั่นใจอ่ะโอเคไป
เอ้า วันเดียวอ่ะ
คุณสกายเครื่องมันพังแล้วว่ะทำยังไงเนี่ย
อ่าปล่อยมันไปเดี๋ยว
ทำยังไง เนี่ย
โยนถอดมันก่อนไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้
แต่ยังเหลืออีก3อันเนี่ยแล้วก็เข็มไอ้นี่อีก เนี่ย ทำยังไงดีอะ
มันเข็มอะไรอ่ะ
ก็เข็มตัวฉีดให้มันไอ้นี่ไงให้มันสร้างอะไรสักอย่างอะ ที่ผมทำเองอะ
ฉีดได้ไหมขอฉีดได้ไหม
อย่าเลยนะ อย่าเลย
โอเคไม่
โอเค โอเคเราจะทำยังไงดี ให้ผมเป็นผม
ทำไงดี ก็นี่ไงก็ถอดชุดแล้วก็เป็นไปแล้ว
โอเคตามนั้นงั้น
ลง
กลับผม
ไปเลยลงหน้าต่างไปเลย
กลับแล้วนะ
ครับ
จะโอ้ย โอ้โห ไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ ปึ๊บเฮ้ยคุณสกายมาแล้วเอ้าหวัดดีออมสินโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง
ฮะเออสวัสดีพี่
เออหวัดดีหวัดดีเอ้ยเป็นไหนกันมาเนี่ย ทำไมดูมีเหงื่อมีใยอะไรนะ
ไม่รู้มันก่อนหน้านี้มีไอตัวแดงแดงน้ำเงินน้ำเงิน
หรอ
ยิงใหญ่อะไร
อืมชื่ออะไรนะอะไรไอ้แมงมุมอะไร
ยิงใยใส่ไหนอะ ไม่เขาชื่อสไปเดอร์แมน
อ๋อนั่นแหละโอ้เนี่ยเหนียวหมดเลยอ่ะ
ใช่ เฮ้ยอยากกินขนมปังอ่ะขอขนมปังหน่อย เอาขนมปังแบบยังไม่ปิ้งอ่ะไปเอาให้หน่อย
ลองฟังยังไม่ปิ้ง
ทำให้หน่อยทำให้กินหน่อยไปทำให้กินหน่อยเร็วๆไปทำให้กินหน่อย
เป็นตู้
โอเคโอเค
เป็นไงเนียนเป็นล่ะ
เออเนียน
เนียนเนี่ย แต่ให้เขามาช่วยแล้วได้มาอย่างฟรีๆกูก็อยากให้พ่อแม่รู้ว่างานที่กูทำแม่งโคตรเหนื่อยแล้วมันหนักจริงๆอ๋อกูอยากจะเห็นวันที่ครอบครัวกูสบายให้พวกเขาลิ้มรสอาหารสุดหรูและทุกสิ่งที่ปรารถนาถึงใครจะถามว่ากูฝันใหญ่ไปไหมกูบอกใช่และถึงใครจะอายกูไม่สนใครทั้งนั้นกูขอแค่ทำสิ่งที่อยากจะทำก่อนกูจะตาย